อ่ะนะคะ อันนี้คือ inverse ของการบวกเนาะ inverse การบวกอีกรอบนึงเดี๋ยวต่อไปจะให้เติม inverse การคูณเอง inverse การบวกสรุปแล้วคือต้องหาเอกลักษณ์ก่อน เอกลักษณ์การบวกคือบวกอะไรได้ตัวมันเอง สรุปคือศูนย์ ศูนย์ใช่ไหม เอกลักษณ์การบวกจึงเป็นศูนย์ ศูนย์ พอมาหา inverse ตัวมันเองเอ่อจำนวนเชิงซ้อนจะบวกอะไรแล้วได้เอกลักษณ์ก็เลยได้เป็นลบ a ลบ b ออกมาเป็น inverse นะคะ เอ่อให้ลองทำโจทย์การบวกก่อนดีกว่า จริงๆแล้วตรงนี้นักเรียนสามารถตอบได้เลย เขาบอกว่าจงหา inverse ของการบวกจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้ ถ้า z เป็นสามบวก สี่ ไอ inverse เป็นอะไร ง่ายมาก ครูจะไม่ได้มีโจทย์เยอะตรงนี้เพราะว่ามันแค่ให้รู้จักเฉยๆก่อน ก็อ่า inverse ก็เลยเป็นเท่าไหร่ แล้ว inverse เขียนเป็นไง inverse การบวก inverse การบวกจะเขียนเป็นลบนะ การบวก แต่ถ้าเป็น inverse การคูณจะเป็นเอ่อยกกำลังลบหนึ่งอันนั้นเขาเรียก inverse การคูณ เพราะฉะนั้น inverse ของการบวกจึงเป็นลบสามลบสี่ i นี่ตอบได้เลยลูก ตอบได้เลย แล้วเดี๋ยวไปรู้จัก inverse การคูณนะคะ
ต้องเขียน
ตอบเลยเนาะ สรุปแล้วข้อสองก็จะเป็นลบห้าลบลบห้าบวกเจ็ด i ได้อยู่แล้วเนาะสองลบเก้า i เขียนให้มีเอาไว้หน่อยเพราะว่ากลัวลืมนะคะ อันนี้ก็คือลบห้าเพราะฉะนั้นบวกศูนย์ลบศูนย์ค่าเหมือนกันไหม เหมือนกันเนาะไม่เขียนก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างนี้ก็เป็นลบสอง i อ่ะ ต่อไปไป inverse การคูณนะ เดี๋ยวจะไป เสร็จยัง มีใครยังไม่เสร็จ รีบ ก็จะให้ปล่อยเร็วไม่ใช่เหรอ
เอา
เนี่ยถ้าตั้งใจเรียนแบบนี้นะ ปล่อยก่อนสิบนาที
ไปเลย
ไม่พอเหรอ
ไปเลยค่ะ
พอไหม อย่าต่อรองนะงั้นจะเลิกนะ
ไปเลยไปเลย
แต่ต้องตั้งใจเรียนแบบเนี้ย น่ารักแบบเนี้ย
ไปเลยหนูตั้งใจแล้วไปเลย
อะไรนะ ปล่อยเลย เหลือห้านาที
ไปเลยไม่ไม่ถึงอันนี้ไปเลย
ไปต่อเลย อ๋อ โอเค โอเค ตบใคร
เสื้อม่วงระวังรั่วนะจ๊ะ
เออ อ่ะ มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก อ่ะ ต่อไปเป็น inverse การคูณ ลองเติมสิลูก inverse การคูณ เอกลักษณ์ของการคูณคืออะไร ต้องคูณกับอะไรถึงจะได้ตัวมันเอง เก่งมาก แต่ต้องเขียนให้มันเป็นอะไรลูก เขียนให้มันเป็นพิกัดจำนวนเชิงซ้อนเนาะ ต้องเป็นเลขอะไรกับอะไร และตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ เสร็จแล้วจำนวนเชิงซ้อนตัวนี้จะคูณกับอะไรถึงจะทำให้มันได้เอกลักษณ์ของมัน ใช่ไหม หลักการของการหา inverse เป็นแบบนี้ <laughs> ปวดแขน
หนึ่งก็นั้นก็หนึ่งส่วนเอง
ใครเคยเป็นคอบ่าไหล่บ้าง ต้องออกกำลังกายใช่ไหม ไหนหนูไหน
ข้อว่าอะไรคืออะไร
ใช่ไหม ไม่มันจะปวดร้าวเนี่ย ตึงลงมา แต่ครูอ่ะ คือเมื่อก่อนครูเป็นแค่นี้ เดี๋ยวนี้ครูร้าวลงแขนลงขาละ ชา อยู่ดีครูจะชักอยู่ในห้องไหม พูดเป็นเล่นมันเกิดขึ้นได้เด้อ ถ้าครูเป็นอะไรพวกแกช่วยครูนะ ไม่ใช่วิ่งหนีนะ
คืออะไรอะข้อว่าอะไรไม่รู้จัก
เพราะว่าอะไรหมายถึงแบบ มันจะปวดเงี้ยเธอ ปวดร้าวลง
นี่เคยเป็นคอว่าอะไรด้วยเหรอ
ก็เหมือนพวกอะไรนะ ออฟฟิศซินโดรม ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วแบบนั่งท่าเดิมเยอะๆ แต่ครูไม่รู้ว่าครูยกของหนักด้วยเปล่า ก็คือเบบี
ครูก็
สิบกว่าสิบโลแล้ว แบบเวลายกมันจะยกเงี้ย ยกแบบขึ้นอย่างเงี้ย มันแบบมันต้องใช้หลัง แล้วครูแบบ
ครูก็ออกกำลังกายสิ
อะไรนะ
ครูก็ออกกำลังกาย
ครูก็อยากจะออกแหละ แต่ครูจะทิ้งลูกไปยังไง ปกติตอนตอนยังไม่มีเบบีครูเต้นแอโรบิกทุกเย็นเลยนะ แบบไปเต้นตาม มันมีไหมตะกี้อ่ะ
ตอนลูกครูหลับไง
คนแก่นะแบบคนแก่อะ
ตอนลูกครูหลับ
สนุกออก
ตอนลูกครูหลับครูก็ไปเต้นคนเดียว
แล้วลูกอยู่บ้านกับใครครับเนย
อยู่กับพ่อครับ
ลูกครูหลับไง
อยู่กับลุงลุงเขาชื่อ
ไม่ครูก็เต้นในบ้านครูคนเดียว
ลุงคิง
เต้นคน
นั่นแหละ
ครับอยู่อยู่กับลุงคิงครับอยู่กับลุงคิงครับ
เดียว ให้ลุงคิงดูลูก
ใช่ แล้วและ
จำได้
แล้วป้าเตยก็ออกมาเต้นป้าเตยก็ออกมาเต้น
ไอ้เนย ไอ้เนยมันไปพูดภาษาจีนกับแฟนครูอะใช่ป่ะเนย
ไปหาจากอันนั้นนั่นแหละ
คิงรวย ลุงคิงกับป้าเตย ลุงคิงกับป้าเตยบอก
ติดศูนย์ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นนักเรียนว่าคูณกับอะไรถึงจะได้มันตัวมันเอง
เอหนึ่ง
หนึ่งกับหนึ่งกับหนึ่งอ่ะลองซิว่าถ้าเป็นหนึ่งกับหนึ่งมันคือ a บวก bi คูณหนึ่งบวก i ลองดูซิว่าได้ a บวก b บวก bi ไหมอ่ะลองดู
ไม่ได้ดิ
a คูณหนึ่งได้ a
ได้ได้ได้
แล้วก็ ai แล้วก็
B I
bi และลบ b ใช่ปะได้ไหม
ไม่ได้
เออมันเป็น a ลบ b กับ A บวก B ถูกต้องไหม แสดงว่าเติมหนึ่งหนึ่งผิดไหม ผิดสิครับ น้องๆทำยังไงดีครับ เออ อ่ะ ลองเป็นศูนย์ซิ ลองเป็นศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ i ก็เป็นหนึ่งศูนย์อ่ะ a คูณหนึ่งได้ a ศูนย์ i ก็ไม่มี bi มีศูนย์คูณ b ได้ศูนย์ i กำลังสองได้ลบหนึ่งก็ได้ศูนย์สรุปแล้วเป็นหนึ่งศูนย์ถูกไหม เออ เห็นไหมเนี่ยคือหลักการคิด basic ของการหาเอกลักษณ์ สรุปแล้วเอกลักษณ์มันจึงเป็นอะไรลูก
หนึ่งกับศูนย์
อ่าหนึ่งกับศูนย์หรือ
บวกศูนย์ไอ
อ่าหนึ่งบวกศูนย์ i เขียนไว้ให้รู้จักหรือเขียนหนึ่งตัวเดียวก็ได้เนาะอ่ะทีนี้พอเราจะหา inverse ต้องออกมาแล้วได้หนึ่งบวกศูนย์ i หรือหนึ่งเดียวถูกปะใช่ไหมคะ การที่เราจะคูณแล้วได้หนึ่งเราจะเป็นอะไรดีอ่ะลองหาสิเนี่ยคูณด้วยอะไรเนี่ย
ส่วนเอ
เออหนึ่งส่วนด้วย a บวก bi เพราะฉะนั้น inverse การคูณของจำนวนเชิงซ้อนเชิงจึงเป็นหนึ่งส่วน a บวก bi แต่ถ้าเราจัดรูปเราก็ต้องจัดรูปโดยการแอบ conjugate อ่ะเดี๋ยวแอบจัดรูปนิดนึงนะจากหนึ่งส่วนจัดรูปไหมนักเรียนเขียนเว้นสักหนึ่งบรรทัดสองบรรทัดเพื่อฝึกจัดรูปให้เขาดู จัดรูปจากหนึ่งส่วน a บวก bi ต้องการนำมันขึ้นบนก็ใช้หลักการอะไร
ย้าย
conjugate ไหม conjugate ต้องเปลี่ยนข้างหน้า i ส่วนจริงหรือส่วนจินตภาพลูก ส่วนจินตภาพใช่ไหมก็เลยได้เป็น a ลบ bi ส่วนด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองถูกต้องไหม ถูกปะอ่าเพราะฉะนั้นหากเราจัดรูปใหม่ invert สรุปแล้ว invert คือการหาส่วนกลับของตัวเดิมเสร็จแล้วต้อง conjugate จับจำไปก็ได้เขาจึงถึงใช้คำว่าหรือว่าจะตอบเป็นเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามแล้วหารด้วยภพสวรรค์
ไม่
ไม่ฉันจะไม่ใช้คำว่าภพสวรรค์ใช่ไหมแต่ว่าพูดแล้วก็เข้าใจตรงกันใช่ไหมล่ะ
คือภพสวรรค์
อ่าเพราะฉะนั้นสามารถหาได้โดยการ invert กับเศษกับส่วนแล้วก็จัดรูป ซึ่งที่มาของ a ลบ bi ก็คือการเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามและหารด้วยภพสวรรค์อย่างที่ครูบอกเนาะอ่ะประมาณนี้โอเคไหมเพราะฉะนั้นลองมาหา invert การคูณโจทย์เยอะหน่อยนะอ่ะอ่ะอย่าพึ่ง เดี๋ยวโชว์โจทย์บนนี้แหละ ไม่ต้องใช้โทรศัพท์นะ ห้ามใช้โทรศัพท์ เพราะถ้าหักคะแนนขึ้นมาห้ามโกรธกันบอกแล้ว ถือว่าบอกครั้งเดียวรับรู้ร่วมกันจ๋า ได้จ้า
รอฟุตก่อน
เตอร์ทำอะไรอยู่ โห คิดถึงจังเลยมานั่งใกล้ๆหน่อยได้ไหม เห็นหน้าเห็นตาไม่ชัดเลยฟุ้นนั่งบังหมดเลย หาของเจอหรือยัง ยังไม่เจอเดี๋ยวครูไปช่วยนะ อ่ะ นักเรียนเสร็จยังลูก เสร็จแล้วนักเรียนลองทำแบบฝึกหัดตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่อนุญาตให้เปิดโทรศัพท์นะลูกนะ